สวัสดีครับลุงจำเนียน
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่า เป็นป้าตุ๊กเป็นแฟนของลุงจำเนียนค่ะ
อ๋อไม่ใช่ลุงจำเนียนครับอันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
<laughs> อ่าขายเราเริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยตั้งแต่ปีเอ่อสามสี่
สามสี่
ใช่ตั้งแต่ป้าอายุยี่สิบสี่
อ๋อยัง
แต่เราอยู่ในซอยเล็กๆแล้วเราก็ขายอยู่ตรงนั้นอ่า
ครับ
สิบกว่าปีแล้วก็ออกมาตรงนี้อีกสิบกว่าปีค่ะ
อืมสิบปีจนได้ ป้ายเปิดพิสดาร
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้ามีป้ายนี้แล้วบอกไม่ใช่ธรรมดารับรองความอร่อยแน่นอน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง
ใช่ค่ะ
ความหมายก็ยังทุกวันนี้ก็ยังใช้ใบตำลึงอยู่
เรา เรายังใช้ตำลึงอยู่ค่ะ ครั้งแรกเลยที่เราเริ่มต้นเราใช้แต่ผักตำลึงล้วน
อ
แต่มานะตรงเนี้ย
ืม
เด็กๆเขาถามอ้าวก๋วยเตี๋ยวทำไมมันไม่มีถั่วงอก เราก็เลยกลายเป็นผักตำลึงผสมกับถั่วงอก
ก๋วยเตี๋ยวตำลึงพิเศษครบทุกอย่างครับ
<laughs> มีหมูสับ
หมูสับ
มีตับ
อ่า
มีลูกชิ้นค่ะ
มีเล้งด้วย
มีเล้ง
อย่างที่เห็นนะครับน้ำซุป
อ่า
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวน้ำเหมือนแห้งหนุ่มหม้อนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นนี่คือเล้ง
หม้อเราก็จะตุ๋นกระดูกตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
อื ม
หม้อเราจะมีกระดูกตลอดเพื่อให้น้ำซุปเราหวาน
เนี่ย
ตุ๋นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้ำอันนี้สุกแล้ว
ครับ
อันนี้สุกแล้วแล้วก็เอามาเติมด้านนี้กัน อันนี้น้ำซุปที่เราเคี่ยว ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าเคี่ยวยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
คือง่าย
นะนะ
คนทำไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยนะง่ายๆเปิดปิดกี่โมงครับ
ค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงผู้ชมฟังนี้นะขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอ่า
ค่ะ
หยุด
จะเปิดตลอดเวลานอกจากมีธุระมากมายจริงๆ หรือว่าเทศกาลหนักๆ คือปีใหม่กับสงกรานต์
อ่า เอ่อรันตลอดนะครับเปิดตลอดนะไม่ง่ายเลยจะหยุดแค่เทศกาลนึกอยากหยุดหยุดง่ายๆอ่านึกอยากหยุดหยุดนะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าแปด เป็นเบอร์โทรของที่ร้านค่ะ
ห้า ห้าเจ็ดห้าแปดสั่งได้ทุกช่องทางผมขออนุญาตชิมสักชามหนึ่ง signature ของร้านเนี้ยขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมทำมาเสร็จเรียบร้อยครับป้าตุ๊กจัดสรรให้นะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะครับสูตรต้มยำนะครับพิเศษไม่หาไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้มยำเล้งนะครับแล้วก็เครื่องเคียงก็คือของลวกเป็น original จาก ป้าตุ๊กเลยครับ ไม่หวานครับ อร่อยเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องปรุงเลยพริกขึ้นจมูกเลยครับคุณผู้ชม อร่อยจริง อร่อยอร่อยจริงครับมันไม่ได้นั่นเลย ผ่านถือว่าผ่านเลยครับคุณผู้ชม หมูก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่ไม่ก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่ ทีเด็ดครับคุณผู้ชม อืม อร่อยครับคุณมันจะอร่อย <laughs> เนี่ยไม่ได้เปิดพิสดารหรอกครับอร่อยจริงๆนะ ผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับพามากินของอร่อยแถวย่านรามคำแหงรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบนะครับกับก๋วยเตี๋ยว ตำลึงลุงจำเนียมป้ายเหลืองนะครับกับอีซูดีแม็กพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ